สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอป หมากรุกไทยเชสดูเอลนะครับอ่าอยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านเขาทรายไม่ได้ อืมคำหลัง เอาเปลี่ยนเป็นขับถ่ายแล้วกันครับอ่า ผู้ที่มาด้วยเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบ ครับไก่เก้าฟ้าก็มามาโยงขวาปูปีกอินทรีครับ คู่ต่อสู้ก็โอ้โหกินตัด ไวเหลือเกินครับเป็นม้าเทียมนะครับคู่ต่อสู้ ม้าเทียมเรียงพลนะครับ จับขุนหนีมาจับกินเม็ดนะถอยก่อนนะครับ ถอยก่อนนะครับ <coughs> เอาเรือมากด เม็ดจะขาดนะครับจังหวะนี้ก็ คงต้องให้ม้าไล่ม้าไปก่อนครับอยู่ไม่ได้ครับจะเป็นภัยต่อ เราแน่นอนนะครับจังหวะนี้เก็บขุนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาเรือมาประกบคู่นะครับ มาผูกโคนก่อนนะครับ มา support โคนกับเม็ดก่อนนะครับในตำแหน่งนี้ เราก็คู่ต่อสู้รู้ทันครับนะปูเบี้ยริมไป นะครับ โยกม้ามาเป็นม้ามังกรสลับ อืมถอยม้ากลับมาครับ ถอยม้ากลับมาหรือว่าจะแทงเบี้ยขึ้นไป แทงริม แทงหน้าโคน แทงหน้าโคนไปดีกว่าครับ นะครับ ก็ ครับชื่อของ คู่ต่อสู้ไก่ก้าวฟ้าครับก็ ไม่กินตอบตอบมานะครับก็จะได้บุกโจมตีหน้าขุนครับจังหวะนี้ ยกม้าไปริมกระดาน เอาม้ากลับมากันเบี้ยทางด้านปีกซ้ายก่อนบ้างดีกว่านะครับในตำแหน่งของม้ามังกรนะครับ ต่อไปคู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้ไก่ก้าวฟ้าโยกม้ามาแบบนี้ เราโยกม้าขึ้นไปจับโคนได้ไหม จับโคน เผื่อจะมีจังหวะกินแยกล่างนะครับ จับโคนไปก่อนครับถอยม้ากลับมากินแยกล่างเขาไม่เอาเม็ดกิน ถ้ากินเรากินโคนอืมเรากินโคนก่อนเขากินม้าเราก่อนไล่เรือ พอๆกันครับจังหวะนี้ก็โยนม้าไปเลยครับลุกไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับ ถ้าคนกินเราก็จะหงายเบี้ยเอามาเอาเบี้ยกินขึ้นไปหงายครับคู่ต่อสู้ไม่เอาก็กินเรือครับนะครับ ได้เปรียบสักหมากครับได้เปรียบสักหมากในตำแหน่งนี้ก็เอาม้าสับม้าไปเลยนะครับ จังหวะนี้ต่อยเข้าไป จะสู้กินนะครับก็กินเข้าไป ทิ้งบี้เลยครับ ก็เราต้องการโจมตีครับยอมเสียสองไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกนะครับจังหวะนี้ก็ดันดันคนขึ้นไปครับนะครับ แล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับ ก็เปิดโอกาสครับ ก็ดันคนขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็น ตำแหน่งนี้ก็เป็น เม็ดเรือเม็ดม้านะครับเม็ดม้าสู้โคน มาดูกันครับโคนของสี ดำยังไม่ได้ใช้งานครับนะครับก็เอาเรือมาต่อก่อน คู่ต่อสู้ไม่เอาด้วยนะครับ เอาด้วยก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ทิมเบี้ยตำแหน่งนี้มาก็ดันโคนเข้าไปนะครับ กินมาก็กินเข้าไปกินกลับไป เอาม้ามาจับก็เอาขุนขึ้นไปผูกนะครับ เอาเรือมาแบบนี้ก็ต้องใช้โคนทิ่มไล่ม้าก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลุกเราเบี้ยเราจะขาดโคนเราจะขาดนะครับ ดันโคนขึ้นไปครับถ้าเขาลุกเราก็ติดเรือนะครับ อ่ะ มาดูกันครับว่า ท่านเขาทรายนะครับ ท่านเขาทรายเรียกสั้นๆดีกว่านะครับ ท่านเขาทรายจะทำอย่างไรนะครับ จะหนีมาไหม จริงๆแล้วก็ยังพอสู้กันได้นะครับก็เป็นม้าเม็ดสู้ สู้เรือนะครับ อืมเป็นม้าสู้เรือครับจังหวะนี้ก็เอาขุนมาสกัดก่อนนะครับ ขยับขุนมา ทำไงจะไหลคนขึ้นไปได้ แทงเบี้ยเม็ดไหล รอบนี้ระเบิดระเบิดให้กินสองไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกองกำลังจะไม่พอในการในการที่เราจะเข้าไปโจมตีคู่ต่อสู้ ก็ต่อเรือดีกว่าครับต่อเรือไปก่อน นะครับ พยายามตัดกำลังนะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่เอาเราก็จะเอาเรือไปกดโคนไว้ต่อสู้หลบครับก็กดโคนขึ้นไปครับ นะครับ เอาม้ามาก็ขยับครับ ผูกก่อนนะครับจะมากินเบี้ยเราซะงั้นนะครับ ก็จะมีจังหวะไหลคนไปหาม้านะครับ อือหือคู่ต่อสู้ทันนี้ก็รู้ทันนะครับ เดินเรือมาก็ขยับขุนก่อนครับครับ ตัวอื่นตัวอื่นตอนนี้ตันๆแล้วก็ขยับขุนก่อน เบี้ยริมเราไม่ต้องกลัวครับเขาหงายแล้วเขาก็ยังไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ขยับขุนไปผูกครับ ผูกเบี้ยผูกโคนไว้ครับอ่ามาเบี้ยมาแบบนี้ก็จับเลยครับจับเบี้ยไว้ก่อน นะครับ ก็หยุดอย่าขยับนะครับหยุดอย่าขยับ เอามาแบบนี้ก็ จังหวะได้ไหลแล้วครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับมีเสียงลายเข้านะครับ ไม่ได้ปิดไว้นะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ปิดแล้วนะครับดันคนขึ้นไปครับ นะครับ เอาเรือมาจับจะกินสอง แล้วก็ปัก โคนเข้าไป ไม่ม้าก็เรือครับต้องเสียให้เราหนึ่งตัวนะครับ เบี้ยทางด้านฝามือขวามือก็เป็นที่แน่นอนครับว่ายังไงก็ ต้องเสียแน่นอนนะครับ เราก็มาดูกันนะว่าคู่ต่อสู้จะ ให้ม้า หรือว่าให้เรือน่าจะให้เรือให้ม้ามากกว่าครับ จังหวะนี้ก็กินม้าโคนกิน กินม้าโคนกินเม็ดขาดกินเม็ดอีก นะครับ ก็กินเข้ามาเข้าไปนะครับกินมาเข้าไปก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ จังหวะนี้ดันคนครับกินเม็ดอ่ามาแบบนี้เดี๋ยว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 จะเอาเรือมารุกกินโคนเรานะครับ เห็นหรือยังเห็นหรือยังก็จังหวะนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปผูกนะครับต่อเม็ดต่อเบี้ยไปเลย นะครับ ผูกโคนไว้ในตัวนะครับโคนยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับกินมากินกลับไม่โกงนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ด้วยนะครับทาง YouTube ก็ดีนะครับทาง TikTok ก็ดีนะครับก็ อย่าลืมนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับจังหวะนี้เราทิ้งเบี้ยนะครับ เราจะทิ้งเบี้ยสองตัว นะครับ เพื่อเอาโคนไปยืนตำแหน่งหน้าขุนนะครับ ยอมทิ้งไปเลยนะครับดันโคนขึ้นไปเดี๋ยวเราจะเอาเรือทางด้านขวาซ้ายมือนะครับ ขยับมาซ้อนเรือนะครับ ซ้อนกันไว้นะครับกะจะเอาทีเดียวให้จนนะครับ คู่ต่อสู้จะแก้ยังไงแต่ตำแหน่งนี้อ๋อมีตาแก้ครับ เอาเรือมาให้กินกินครับนะครับก็กินมากินกลับไม่โกงครับ ต่อโคนแบบนี้นะครับ ก็กินกันไปเลยนะครับ กินเข้าไปนะครับ ก็จะบีบไล่กินโคนนะครับเรามาดูกันว่าการบีบจะบีบได้หรือไม่นะครับ ขุนมาก็โยกเรือไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ขุนมาก็เอาเรือกดไว้ก่อนอดันโคน ดันขุนขึ้นไปด้านข้างนะครับจังหวะนี้ลุกครับตกแปดเรียบร้อยครับให้กินแบบนี้ก็นับสิบหกครับ นับสิบหกในระยะนี้นะครับ กินแล้วดึงมา ดึงมาคอควายสี่ ล็อกไว้โอเคครับ ก็ไม่น่าจะรอดนะครับไม่น่าจะ เราก็กินเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ขยับเรือมาครับนะครับคอควายสี่นะครับ เพื่อล็อกพื้นที่ไว้ก่อนนะครับให้อยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับ ขุนติดมาก็ มีถอยไปสุดกับ มาล็อก ตรงกลางซ้ายขวา บนข้างเอามาล็อกไว้ก่อนดีกว่านะครับ ให้เหลือพื้นที่แคบๆไว้ก่อนนะครับ เรามาดูนะครับไล่เรือสิบหกจะจนหรือไม่นะครับ คู่ต่อสู้ก็ใช้ความคิดนะครับ ดีที่สุดน่าจะ เดินมาแบบนี้ก็ง่ายเลยครับเอาขุนดันเข้าไปครับ มาแบบนี้ มีการพื้นที่กับรุกรุกดีกว่านะครับ อืมรุกเข้าไป เขาติดเรือรุกก็ไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับขยับขุนไปผูก น่าจะถอยลงไปอ่ะถอยลงไปก็เอาเรือ เอาแบบง่ายๆนะครับพื้นๆก็เอาเรือดันขึ้นไปหนึ่งตากักไว้นะครับ กักพื้นที่วันนี้ก็จะเป็นแนวกักไว้ครับ แนวกัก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 อย่างเดียวกักเข้าไปอีกครับ ครับแล้วเราก็อ้อจะอ้อมขุนครับ ก็ไปทางซ้ายก็ได้ครับไปทางขวาก็ได้ครับก็ จะจนที่สิบหกพอดีนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็คำนวณแล้วนะครับก็ขยับเข้าไปครับ ติดก็ขุนขยับเข้าไปอีกนะครับ ดีที่สุดต้องไปตานี้ก็เอาเรือลุกเข้าไปอีกครับ นะครับ ดีที่สุดน่าจะลงไปที่มุมนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็หนีดีพอสมควรอ่ะขุนเข้าไปครับ คู่ต่อสู้เดินสิบห้าก็หลบเรือครับนะครับ ก็สิบหกจนพอดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ